มาค่ะเพื่อนๆขา ตำเห็ดผึ้งหวาน ตำเห็ดผึ้งหวาน ใส่เส้นขนมจีน ใส่แคบหมู ใส่ แตงกวา ตำมั่ว อืม ก็ได้นะเห็ดผึ้งหวานแช่แข็ง อืม แซ่บอยู่ครับเพื่อน เห็ดผึ้งหวานแช่แข็งไว้เต็มตู้อยู่ต้องเอาออกมากินเนาะ อืม ตำเองอร่อยเองเหมือนเดิมค่ะ เห็นเขาใช้มือกันแต่ว่าไม่ถนัด ไข่ต้ม มื้อเที่ยงค่ะ พืชมื้อเที่ยงครับเพื่อนๆเพื่อนๆได้อะไรกินกันคะ แซ่บอยู่ ทำเองแซ่บเอง ตำพริกแห้งหรือว่า แคบหมู ใช้ได้อยู่นะอืม เห็ดผึ้งหวานหวานสมชื่อ แช่แข็งเอาไว้กินได้นานนะเห็ดผึ้งหวานตั้งแต่ปีที่แล้ว ยังรสชาติอร่อยอยู่